เจ๊ เจ๊งอน ดูเจ๊งอนเลยนะ นี่เจ๊มดกำลังงอนนะครับกินอย่างเดียวนะครับ เจ๊มดงอนต้องกินอย่างเดียวนะ ลบรูปโปรดไปหนึ่งรูปครับ งอน5 ชั่วโมงครับ ไม่รู้จะทำอะไรกินครับกินประชดความงอนนะ กินเพื่อประชดความงอนรูปกลับคืนมาไม่ได้แล้ว ที่ถ่ายมา200กว่ารูปมีรูปเมื่อกี้ครับ ที่ลบไปครับ โปรดที่สุดตั้งแต่วันนี้ที่ถ่ายมา เผลอลบไปหนึ่งรูปงอนนะฮะงอนนะฮะตอนนี้ <laughs> รูปโปรดของเขานะครับงอน